Samsung Galaxy A หนึ่งสาม ห้า จี อาจจะเปิดตัวในราคา ห้าพันเก้าร้อย บาท พร้อมกับชิปเซ็ต Dimensity เจ็ดร้อย ห้า จี ลุ้นเปิดตัวในเดือนตุลาคมนี้ One ยู ไอ สี่ Beta เริ่มอัปเดตแล้วที่ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Series ได้แล้วในบางประเทศ และจะมีรุ่นไหนอัปเดตต่อไปอีกบ้าง มาดูกันเลย เปิดตัว vivo ที ดับเบิลยู เอส True Wireless สอง แอด สี่ หูฟังไร้สาย True Wireless คุณภาพเสียงระดับสตูดิโอ พร้อมกับระบบตัดเสียงรบกวนของ vivo สวัสดีครับกับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที เป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้า ในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ครับ
Let's do awesome with Samsung Galaxy.
ก่อนไปชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องเราด้วย เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันนะครับ มาที่ข่าวแรกครับ ดูเหมือนว่า Samsung นั้นเตรียมจะเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ ห้า จี ระดับกลางอีกหนึ่งรุ่นในเร็วๆนี้ ภายใต้ชื่อว่า Samsung Galaxy A หนึ่งสาม ห้า จี ที่มีจุดเด่นก็คือ ห้า จี ในราคาที่ย่อมเยามากยิ่งขึ้น ล่าสุดนี้นะครับ ชื่อของเจ้า Galaxy A หนึ่งสาม ห้า จี ได้ปรากฏบนเว็บไซต์ทดสอบประสิทธิภาพโทรศัพท์มือถือ และแท็บเล็ตชื่อดังอย่าง Geekbench พร้อมเผยให้เห็นถึงสเปคบางส่วนนะครับ ว่าจะใช้ชิปเซ็ตเป็น MediaTek Dimensity เจ็ดร้อย หรือ เอ็ม ที หกแปดสามสาม วี พร้อมกับ RAM แปด กิก มาพร้อมกับ Android สิบเอ็ด โดยมีผลทดสอบนะครับใน Single Core อยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบห้า คะแนน Multi Core หนึ่งพันหนึ่งร้อยหก คะแนน ในเบื้องต้นคาดการณ์ว่า Galaxy A หนึ่งสาม ห้า จี จะเปิดราคาราวๆ หนึ่งหมื่นห้าพัน รูปี หรือประมาณ ห้าพันเก้าร้อย บาท ซึ่งจะถือว่าเป็นโทรศัพท์มือถือ Samsung ห้า จี ที่มีราคาย่อมเยาที่สุดเท่าที่เคยมีมา อย่างไรก็ดีนะครับ ยังไม่มีข้อมูลการเปิดตัวของ Galaxy A หนึ่งสาม ห้า จี ซึ่งก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ คาดว่าอาจจะมีการเปิดตัวในช่วงเดือนตุลาคมนี้ก็เป็นไปได้ครับ มาต่อกันที่ข่าวที่สอง หลังจากที่มีข้อมูล Samsung เตรียมเปิดตัว One ยู ไอ สี่จุดศูนย์ เวอร์ชันใหม่ไปไม่กี่วันก่อนนะครับ ล่าสุดก็ได้มีการปล่อยเบต้าสำหรับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Series ในบางประเทศให้ดาวน์โหลดเป็นที่เรียบร้อย One ยู ไอ สี่จุดศูนย์ เป็น User Interface บนโทรศัพท์มือถือเวอร์ชันล่าสุดของ Samsung ที่พัฒนาให้สอดคล้องกับ Android สิบสอง เวอร์ชันใหม่ โดยเน้นในเรื่องของการใช้งานที่ง่ายมากยิ่งขึ้น พร้อมดีไซน์พรีเมียม ซึ่งฟีเจอร์เด่นๆที่น่าสนใจเพิ่มขึ้นมาจากเวอร์ชันก่อนดังนี้ อันแรกก็คือ RAM Plus ฟีเจอร์ในส่วนของการเพิ่ม RAM โดยใช้ ROM หน่วยความจำในตัวเครื่องมาเป็น RAM เสมือนที่สูงสุดถึง สี่ กิก รูปแบบธีมเครื่องแบบใหม่นะครับที่นำมาจากฟีเจอร์บน Android สิบสอง มาแปรผันนะครับในการใช้เป็นสีธีมต่างๆใน ยู ไอ และ Wallpaper ที่ตั้งค่าไว้ ปรับปรุง Samsung Keyboard นะครับให้มีความแม่นยำมากขึ้น สามารถตั้งค่าใช้งานไมโครโฟนขนาดวิดีโอคอลได้ เพื่อเพิ่มความคมชัดและแยกเสียงจากภายนอกนะครับ มีการปรับปรุงแอนิเมชันนะครับหรือ Animate ขนาดเปิดปิดแอปพลิเคชันให้ลื่นไหลนะครับ แล้วก็เป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น รวมถึงรูปแบบของแอนิเมชันในการชาร์จแบตเตอรี่ในรูปแบบต่างๆด้วย สรุปรายชื่อของ Samsung ที่คาดว่าจะได้รับอัปเดตนะครับ เป็น One ยู ไอ สี่จุดศูนย์ ใน Android สิบสอง เนี่ย ได้แก่ Galaxy S Series เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra เอส ยี่สิบเอ็ด Plus เอส ยี่สิบเอ็ด เอส ยี่สิบ Ultra เอส ยี่สิบ Plus เอส ยี่สิบ เอส ยี่สิบ เอฟ อี เอส สิบ ห้า จี เอส สิบ เอส สิบ Plus เอส สิบ อี เอส สิบ Lite Galaxy Note Series Note ยี่สิบ Ultra Note ยี่สิบ Note สิบ Plus Note สิบ Note สิบ Lite Galaxy Z Galaxy Z Fold Galaxy Z Fold สอง Z Fold สาม Z Flip Z Flip ห้า จี Z Flip สาม Galaxy A Galaxy เอ เจ็ดหนึ่ง ห้า จี Galaxy เอ เจ็ดหนึ่ง Galaxy เอ ห้าหนึ่ง Galaxy เอ ห้าสอง เอ ห้าสอง เอส เอ เจ็ดสอง เอ เก้าศูนย์ ห้า จี เอ ศูนย์หนึ่ง เอ หนึ่งหนึ่ง เอ สามหนึ่ง เอ สี่หนึ่ง เอ สองหนึ่ง เอ สองหนึ่ง เอส Galaxy A Quantum A Quantum สอง เอ สี่สอง เอ ศูนย์สอง เอ ศูนย์สอง เอส เอ ศูนย์สาม เอ หนึ่งสอง เอ หนึ่งสอง เอ สามสอง เอ สามสอง ห้า จี เอ สองสอง เอ สองสอง ห้า จี M Series ก็จะมี เอ็ม สี่สอง ห้า จี เอ็ม หนึ่งสอง เอ็ม หกสอง เอ็ม ศูนย์หนึ่ง เอ็ม ศูนย์สอง เอส เอ็ม ศูนย์สอง เอ็ม สองหนึ่งสองหนึ่ง เอส สองสอง สามหนึ่ง สามหนึ่ง เอส สามหนึ่ง Prime Edition สามสอง สามสอง ห้า จี ห้าสอง ห้า จี ด้วย Galaxy F นะครับ ก็มี เอฟ สี่สอง ห้า จี ที่วางขายในบ้านเราเนาะ X Cover ก็มี X Cover Pro X Cover S นะครับ Tab Tab เอส เจ็ด Plus Tab เอส เจ็ด Tab เอส เจ็ด เอฟ อี Tab เอส หก ห้า จี เอส หก เอส หก Lite เอ แปดสี่ เอ เจ็ด เอ เจ็ด Lite Active ก็โดยรวมค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าหากใครฟังไม่ทันก็สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ มาต่อที่ข่าวหนึ่งครับ นอกจาก vivo จะมีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถืออย่าง vivo เอ็กซ์ เจ็ดสิบ Series ไปแล้วเนี่ย ก็มีการพูดถึงหูฟังด้วยนะครับ อย่าง vivo ที ดับเบิลยู เอส สอง เอส เอ เอ็น ซี โดยเจ้าหูฟังตัวนี้นะครับ มีรูปแบบต่างๆ และเทคโนโลยีต่างๆ ที่ถูกใส่มาในหูฟังนี้ค่อนข้างเยอะเลย เป็นหูฟังชนิด True Wireless แบบ In-Ear มีน้ำหนักเพียงแค่ สี่จุดเจ็ด กรัมนะครับ ตัวเครื่องเบามากในส่วนนี้ มีจุหูฟัง สาม ขนาดโดยการให้เลือกตามความเหมาะสมนะครับ มีระบบกันน้ำมาตรฐานนะครับ ไอ พี ห้าสี่ ด้วย ทนเหงื่อได้ใส่แล้วแบบวิ่งออกกำลังกายได้นะครับ แล้วก็มีเทคโนโลยีต่างๆที่เข้ามาช่วย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตัดเสียงรบกวนนะครับ ลำโพงของเขาเนี่ย หรือว่าเสียงหูฟังของเขาเนี่ยจะมีคุณภาพเสียงในระดับสตูดิโอนะครับ โดยประกอบไปด้วย driver ขนาด สิบสองจุดสอง มิลลิเมตร ให้เสียงเบสที่ดังกระหึ่มพอสมควร แล้วก็จะมีในเรื่องของความต่อเนื่องใช้งานนะครับ ได้ยาวนานถึง เจ็ดจุดสาม ชั่วโมง แบบปิดระบบตัดเสียงได้ด้วยนะครับ แล้วก็ใช้ได้ถึง สี่จุดสอง ชั่วโมง เมื่อระบบตัดเสียงทำงานนะครับ และนำมาชาร์จกับตัวเคสได้โดยรวมเนี่ยใช้ได้ถึง ยี่สิบเก้า ชั่วโมงเลยทีเดียวครับ ตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ร่วมกับการเล่นเกมนะครับ ให้เสียงที่มีความกระหึ่มเหมือนกัน เพราะว่าจะมีความหน่วงระหว่างภาพและเสียงเพียงแค่ แปดสิบแปด มิลลิวินาทีเท่านั้นเอง โดยเจ้าตัว vivo ที ดับเบิลยู เอส สอง เอ เอ็น ซี จะมีราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และยังมีรุ่นน้องก็คือ vivo ที ดับเบิลยู เอส สอง อี เข้ามาวางจำหน่ายด้วยในราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท และเริ่มวางจำหน่ายแล้วแต่วันนี้นะครับ ใครสนใจก็ลองไปจับจองเป็นเจ้าของกันได้นะครับ และทั้งหมดนี้แหละก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและข้อมูลเราต่อไปช่องเราเป็น Facebook Fanpage และผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย